เอาเราวันนี้เราก็อยู่ใน Roblox นะครับอีกเช่นเคยนะ ก็วันนี้เราอยู่ใน map ที่ ให้เราเนี่ย หลบหนีหาทางออกจากโรงหนังครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าทำไมเราต้อง หลบหนีออกจากโรงหนังนะ งั้นเดี๋ยวไปลองเล่นพร้อมกันหน่อยละกันนะครับนะ ดูเหมือนว่าการที่เราต้องหลบหนีออกจากโรงหนังเนี่ยดูเหมือนว่าจะมี monster จากในหนังเนี่ยมันมีชีวิตนะครับ แล้วก็ออกมาทำลายทุกอย่างที่ขวางหน้านะไอตัวนี้น่าจะเป็น monster ที่เขาพูดถึงกันนะครับนะโอ้โหมันดูน่ารักจังเลยอ่ะอย่าเสียเวลาเลย งั้นเราหนีมันกันดีกว่าครับ โอ้โห easy อีกแล้วว่ะคุณผู้ชม ช่วงนี้ผมอยากรู้ว่ามันจะมีเกมหลบหนีอะไรที่มันยากหรือเปล่านะ แบบนี้ก็น่าจะเป็นอีกแบบหนึ่งที่ กาจอกเกินไปสำหรับผมว่ะ easy ใช้ sense เลยแล้วกันนะ กลาง นี่ sense อย่างดีครับผม เริ่ม เออ มีน้ำเริ่มท่วมแล้วว่ะคุณผู้ชม รีบไปดีกว่าครับ ก่อนที่เจ้าไดโนเสาร์มันจะตามมาทันนะ ตอนนี้เราเข้าไปสู่ ห้องเบื้องหลังฉากแล้ว ดูเหมือนว่าจะต้องอะไรเนี่ยหากุญแจเหรอ ใช่ไหม นี่ไงเจอแล้วครับ เจอกุญแจแล้ว เก็บยังอ่ะ แล้วกูถือกุญแจนะครับนะ ถือเดินเด่นเป็นสง่า ทำไมใช้แล้วไม่หายไปนะครับ เฮ้ย ทำไมอยู่ดีมันมีหนูยักษ์อยู่ในโรงหนังด้วยวะเนี่ย หรือว่าทุกอย่างที่ออกมาจากละครเรื่องนี้ที่เราดูเนี่ย มันตัวใหญ่ขึ้นหมดเลยก็ไม่รู้นะ แต่แบบนี้ไม่ค่อยมีคนเล่นเลยว่ะ นี่คือเหมือนกูเล่นอยู่คนเดียวอยู่แล้วนะครับนะ เพราะว่ามันง่ายไปหรือเปล่าก็เลยแบบ เขาไม่เล่นกันแล้วแล้วลองนั้นนะครับนะ แต่กูเพิ่งเคยเห็นไงแบบนี้ก็เลยอยากลองเล่นหน่อยครับ ไปไหนเนี่ยอ้าว อ๋อ นี่ไง นี่กูวิ่งมาจนถึงห้องครัวแล้วเหรอเนี่ย ใครมาทำชีสหกเนี่ยฮะ เฮ้ย easy ว่ะ หุย ดูเหมือนเราจะผ่านประตูเข้ามาสู่ในโลกของหนังหรือเปล่าเนี่ย เหมือนเราหลุดออกมาจากโลกความเป็นจริงแล้วเข้าสู่โลกของ เจ้าพวกไดโนเสาร์นี้กันแล้วครับ อี หนาเกลือ หนากลัวจังเลย ต้องกรี๊ดไหม น่ารักจังเลยอ่ะ มันไม่ดูน่ากลัวเลยพวกเนี้ย โอ้โห นี่คือเบงเบงเสี่ยงทาย โอเค ไปทางนี้ โอเค รอบเดียวพอครับ ไป ไปต่อแบบพิ้วๆเลยแบบรัวๆแบบ เหมือนเจนสนามอ่ะ ยากกว่านี้พี่ก็เล่นมาแล้วน้อง ของแค่นี้ไม่คณามือพี่หรอก easy อันตราย มันมีป้ายเตือนอยู่ครับ ในที่นี่เขาขึ้นมาขายของอะไรนักหนาเนี่ย เหมือนเป็นเขาวงกตให้เราหาทางออกนะ เฮ้ย ยี่ตกใจหมดเลยนะครับ แค่ยืนขู่ไปอย่างนั้นแหละ อ๋อ เราจะถึงทางออกแล้ว โอเค อุ้ยด่านมันเริ่ม adventure ครับผม เฮ้ย แต่ก็ไม่เท่าไหร่หรอก เริ่ม adventure ฮะ แม่งมีกับดักด้วย อุ้ยเราจะไปไหนต่อเนี่ยอ๋อเนี่ยลิฟต์โอเคอุ้ย ผมว่า ด่านหลบหนีของอันแบบนี้เนี่ยคือ ดู adventure ดีนะแล้วก็ดูแบบ ท้าทายอ่ะคือแบบด่านมันดูมีลูกเล่นเยอะ ดีกว่าด่านหลบหนีจากคุกหรือด่านหลบหนีจากโรงเรียนที่ผมเคยเล่นไปอีกนะครับนะ เนี่ยดูเด็มีลื่นแล้วก็อะไรพวกนี้ด้วยนะครับนะ ว้าเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว ไปกันต่อ โอเค ดูเหมือนว่าเราจะออกมาจาก กับดักที่เราตกได้แล้วนะครับ เรากำลังมุ่งหน้าสู่ ปลายทางสุดท้ายหรือเปล่าเอ๊ะ สะพานมันล่องหนเหรอ ผมอาจจะต้องหาปุ่มหรือเปล่ามันจะมีปุ่มอะไรอยู่แถวนี้หรือเปล่าลองดูสิ โอเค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  เห็นสวิตช์แล้วครับมันอยู่นี้นี่เอง เอ๊ะ หาตั้งนานเนาะ นึกว่าจะอะไรนะครับ อ่ะ ลืมดูลืมดู ว่ามันมีพวกทาซานมันปีนไปปีนมาอยู่ด้วยนะ easy เก็บของขวัญก่อนวินี่คืออะไรประตูทางออกปะเนี่ย เอ๊ะ เข้าไปแล้วเป็นอะไรครับ เอ๊ะเป็นที่จ่ายตั๋วหนังเหรอ คืออะไรวะ มีพนักงานต้อนรับเป็นเจ้าพวกไดโนเสาร์ที่อยู่ในหนังเว้ย ฉันไม่รู้เลยว่าฉันกำลังเผชิญหน้ากับอะไรครับแต่ตอนนี้ดูเหมือนโลกมันเริ่มผิดเพี้ยนไปแล้วนะ ไหนดูสิ โอ้ห้องต่อไปเป็นห้องเลเซอร์ easy easy นี่เรากำลังไปไหนนะ แต่ด่านมันค่อนข้างไกลอยู่นะ ด่านค่อนข้างเล่นนานอยู่นะครับนะทำไปเล่นไปนะครับ ลงไปด้านล่างเหรอ เอ๊ะ What the fuck คืออะไรอ่ะ ห้ามลงโดนสีแดงใช่ไหม แล้วก็ easy ดิโอเค ดูเหมือนจะใกล้ถึงทางออกแล้วนะครับแล้วก็มีพวก ไดโนเสาร์มายืนต้อนรับเราเว้ย อะไรอ่ะ ไป ไปแบบพิวๆเลย ข้ามถนนจริงๆต้องข้ามทางม้าลายนะคุณผู้ชมอะ ถ้าไม่ข้ามทางม้าลายก็จะเป็นแบบเมื่อกี้นะครับนะก็คือโดนรถชนนะครับนะ เฮ้ย เอ๊ะ ออกจากโรงหนังมาสู่ในท่อ ขายของเก่งนั่นกันโรบอกสัตว์ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะหนีไปถึงขนาดไหนนะ ตั้งแต่ในโรงหนัง ยันอยู่ในท่อเอ๊ะ เราเคลียร์แล้วหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยเราเคลียร์ด่านนี้แล้วครับ โอเค สนุกมากเลยนะครับนะ โอเคครับงั้นสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันนะครับก็จริงๆเนี่ยมันมีให้เข้าประตูไปสู่แมปอื่นด้วยนะก็คือไปหลบหนีเป็นอีกด่านหนึ่งเลยนะครับนะก็ ผมเอาไว้ด่านนี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวด่านอื่นค่อยมาต่อคลิปหน้าแล้วกันนะครับนะโอเคถ้าชอบลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ดีจอดี้มาเตอร์ฟักเกอร์ด้วยนะสวัสดีครับ
We gonna play now, ready for the show. I'm about to take down, you already know. Get the fuck out of my face now, yeah, you gotta go. Man, I'm on the chase now, leave me on my own. I got a chance to break.